สวัสดีครับคุณลูกค้าตอนนี้เราพาคุณลูกค้านะครับมาชมบ้านแบบ ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับจะมาออกมาในสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นสีขาวตัดกับรั้วแล้วก็ตัวประตูหน้าต่างเนี่ยเป็นขอบสีดำนะครับ ตัวบ้านเองนะครับจะมาพร้อมกับพื้นที่ใช้งานเนี่ยประมาณ สามสิบสาม ตารางวาแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับแล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถในร่ม นี่คือบรรยากาศโดยรวมของบ้านนะฮะ บ้านของเราตั้งอยู่ในซอย ยี่สิบสองทับสี่ หมู่บ้านพฤกษาสามนะฮะนี่ เป็นหลังริมนะครับหรือว่าหลังมุมนั่นเองนะครับ พื้นที่เยอะนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของเทเลสหรือว่าระเบียง ที่เราต่อเพิ่มนะครับเป็นมุมดาดฟ้าเอาไว้ดูวิวนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน สำหรับดาดฟ้าตรงนี้นะครับก็จะมองจากภายนอกนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนอีกทีนึงครับ นี่ นะครับเป็นส่วนต่อเติมที่เราต่อไว้ให้นะครับ ก็บ้านมีพื้นที่เหลือเฟือนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศภายในซอยนะครับซึ่งซอยเนี่ยก็กว้างพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้านะครับไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับสำหรับภายในตัวบ้านเวลาเข้ามาเราจะพบกับห้องโถงนะครับซึ่งเป็นมุมห้องนั่งเล่นห้องโถงที่กว้างมากๆทางเราทำการปูกระเบื้องแกรนิโต้ไว้ให้เรียบร้อยทาข้างฝาด้วยสีขาวนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูกว้างแล้วก็สบายตา ตรงนี้เป็นมุมรวมๆนะครับคุณลูกค้า เราปูกระเบื้องแกรนิโต้แผ่นใหญ่ให้นะฮะนี่ แล้วก็ในส่วนของ ห้องโถงนะครับก็จะใส่ไฟดาวไลท์ให้พร้อมกับทำฝ้าหลุมสองหลุมเลยนะครับแล้วก็จะมีโคมไฟ สามแบบสามสไตล์นะครับหลังนี้พิเศษมากๆนะครับตัวโคมไฟเองมีสามแบบเลยนะครับคุณลูกค้า นี่มุมโดยรวม สำหรับห้องโถงเนี่ยเราเดินปลั๊กไฟไว้ให้หลายจุดนะฮะ เยอะมากทั้งสวิตช์ไฟทั้งปลั๊กไฟมีทุกมุมนะฮะพร้อมใช้งานไม่ต้องไปเดินเองนะครับแค่นี้ก็เพียงพอนะครับสำหรับปลั๊กไฟ เมื่อเราเข้ามาในห้องโถงนะครับซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องนอนสองห้องนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเป็นแบบทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวมีสองห้องนอนนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนกัน เราจะพาคุณลูกค้านะครับไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันนะฮะ ห้องนอนที่หนึ่งจะเป็นวิวหน้าบ้านนะฮะนี่ พื้นที่กว้างนะครับประมาณ สามเมตรนะครับสามเมตรกว่าๆคูณสามเมตรกว่าๆนะฮะ มีหน้าต่างให้สองจุดนั่นก็คือหน้าต่างบานใหญ่ ที่เป็นวิวหน้าบ้านหนึ่งจุดแล้วก็หน้าต่างบานเล็กก็เป็นวิวหน้าบ้านเหมือนกันนะฮะเพราะบ้านหลังนี้มีจุดพิเศษตรงที่เป็นหลังริมแล้วก็หลังมุมด้วย ทางเราเนี่ยเดินปลั๊กไฟให้เสร็จนะฮะสองจุดด้วยกัน จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับคุณลูกค้า มีไฟดาวไลท์แบบดวงใหญ่นะตรงกลางให้หนึ่งดวงนะครับเป็นแบบฝังฝ้า สำหรับห้องนอนที่สองนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่เท่ากับห้องนอนที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามีหน้าต่างเนี่ยบานใหญ่เพียงแค่หนึ่งบานทางเราทาสีโทนสีขาวปูกระเบื้องแกรนิโต้ให้เก็บงานเรียบร้อยนะครับรีโนเวทพร้อมอยู่ ติดไฟดาวไลท์แบบดวงใหญ่ดวงกลางให้หนึ่งดวงนะครับถือว่าสว่างมากๆนี่คือบรรยากาศห้องนอนของห้องนอนที่สองนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเราติดสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับกระเบื้องพื้นเนี่ยเป็นแบบกันลื่นส่วนทางด้านสุขภัณฑ์เนี่ยก็ติดตั้งครบนะครับไม่ว่าจะเป็น โถนะครับแล้วก็อ่างล้างหน้าล้างมือชั้นวางสบู่กระจก ที่แขวนผ้าขนหนูแล้วก็ rain shower แบบสองหัวขนาดใหญ่นะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะฮะ ห้องน้ำเนี่ยมีช่องอากาศนะครับระบายอากาศอยู่ นี่ และที่สำคัญมากๆนะครับเป็นจุดพิเศษและไฮไลท์จริงๆสำหรับในส่วนของ ห้องครัวที่เชื่อมต่อกับดาดฟ้าภายนอกนะครับ นี่เดี๋ยวพาดูห้องครัวก่อนนะครับห้องครัวเนี่ยอยู่หลังบ้าน ตรงนี้วิวดีมากๆครับ ห้องครัวจะ มีลักษณะยาวเป็นผืนผ้านะฮะ เดี๋ยวเราดูมุมห้องครัวกันก่อน มุมห้องครัวเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือหลังจากออกประตูมานะครับเข้าประตูห้องครัว เสร็จแล้วเราจะพบกับเคาน์เตอร์แบบทรงตัว L นี่นะฮะ จะให้ดูบรรยากาศห้องครัว ผมว่าคุณแม่บ้านต้องชอบห้องครัวที่นี่แน่นอนนะครับเพราะว่าห้องครัวเนี่ยมีการเชื่อมต่อกับวิวหลังบ้านที่เป็นทุ่งนาเห็นไหมครับ นู่นทุ่งนา แล้วก็มีพื้นที่ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารเป็นมุมส่วนตัวอยู่ตรงนี้ นะครับมีกระจกบานใหญ่เชื่อมต่อออกไปยังในส่วนของใต้ดาดฟ้า เห็นบันไดทางขึ้นได้ไหมครับบันไดทางขึ้นนั้นก็คือสามารถขึ้นดาดฟ้าได้ที่เราจะทำไว้ให้ มุมนี้นะครับก็สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าเป็นมุมเก็บของต่างๆก็ได้นะครับคุณลูกค้า นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศห้องครัวทั้งหมดนะฮะก่อนที่เราจะไปชมกันที่ดาดฟ้ากันนะครับซึ่งดาดฟ้าเนี่ยเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นประตูกระจกบานใหญ่สำหรับเลื่อนซ้ายขวา ออกไปยังภายนอกนะฮะ นี่ผมอยากให้คุณลูกคุณลูกค้านะครับมาอยู่จุดนี้จังเลยจุดนี้คือเย็นมากๆนะครับเพราะว่าวิวของเราเป็นวิวทุ่งนา พื้นที่ด้านหลังกว้างนะครับนี่ แล้วก็รั้วรอบขอบชิดนะครับเป็นระเบียงส่วนตัวของเรา และพร้อมกับรั้ว ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ ใต้ดาดฟ้านะครับเราสามารถ ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้ หรือ ทำปลูกต้นไม้ปลูกไม้สวนนะครับที่เป็นไม้กระถางนะครับไว้ตามมุมต่างๆตรงนี้นะครับเอาไว้รับประทานในครัวก็ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพริกตะไคร้หอมโหระพากะเพราต่างๆได้หมดนะครับเนี่ยวางในกระถางนะครับแล้วก็เรียงไป นะครับ อันนี้คือมุมที่อยู่ใต้ดาดฟ้านะครับทางเราเนี่ยปูกระเบื้องแล้วก็มีการกั้นนะครับกับเพื่อนบ้านเพื่อเป็นความส่วนตัวนะฮะ ไฮไลท์ก็คือมุมดาดฟ้าข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะครับขึ้นไปชมดาดฟ้ากันนะครับตอนนี้ลมเย็นมากๆนะครับตอนนี้เป็นตอนเวลาบ่ายๆนะฮะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูวิวยังไม่ทันขึ้นเลยครับนี่เป็นวิวทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นดาดฟ้ากันนะครับตัวดาดฟ้าเองเนี่ยก็สูงเอาเรื่องนะฮะแต่ว่าบันไดเนี่ยไม่ชันปลอดภัยแน่นอนนะครับมีราวให้เกาะนะฮะนี่ และไม้ที่ทำบันไดนะครับจะให้ดูนะครับความหนานี่ไม่ต้องกลัวหักครับทนแดดทนฝน นี่ เดี๋ยวจะให้ดูดาดฟ้าของเรากันนะฮะที่อยู่ด้านหลัง นี่ครับ จะให้ดูวิวหลังคาโครงการเพื่อนบ้านนะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้อยากจะบอกคุณลูกค้าว่า เราอยู่กันในหมู่บ้านพฤกษาสามนะฮะ แต่วิวของเรานี่ ไฮไลท์อยู่ที่วิวนี้นะครับวิวทุ่งนาทุ่งนานี่จะเปลี่ยนตามฤดูกาลนะครับฤดูเกี่ยวเนี่ยข้าวก็จะเป็นสีทองออกรวงสวยฮะ นี่ เห็นไหมครับวิวดาดฟ้าสวยงามมากๆนะฮะ อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นของเรานะครับไม่ไม่ชันนะครับจริงๆแล้วไม่ชันมีราวให้เกาะ บันไดอย่างดีหนาพื้นนี่ก็หนาเดินแล้วไม่ยวบนะ เราใช้วัสดุอย่างดีในการทำมีมุมนั่งเล่นให้ ทำความสะอาดนิดหน่อยนะฮะและตรงนี้ก็จะเป็นม่าน เป็นไม้นะครับข้างฝาเนี่ยมากั้นความเป็นส่วนตัวนะฮะ นี่ เป็นไงครับวิวโอ้ยวิวหลักล้านฮะ บ้านหลักล้านวิวหลักล้านครับ เห็นไหมครับ